เอานะครับคุณผู้ชมอาคารถล่มอีกแล้วนะครับภายในซอยการเคหะแห่งชาติบางพลี ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ คือไม่อนุญาตให้อาสากู้ภัยและหน่วยกู้ชีพนะครับเข้าช่วยเหลือนะครับแจ้งจะดำเนินการ กันเองนะครับด้วยเหตุผลเป็นพื้นที่หน่วยงานราชการนะครับก็วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับโอ้โหนะครับก็มีรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 11.45 น.นะครับได้รับแจ้ง เหตุอาคารถล่มนะครับภายในศูนย์ฝึกอบรมแห่งหนึ่งเบื้องต้นนะครับได้รับแจ้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ทราบจำนวนแต่จากการตรวจสอบไม่อนุญาตให้อาสากู้ภัยและหน่วยกู้ชีพ เข้าช่วยเหลือ โดยแจ้งว่าจะดำเนินการ เองทั้งหมดนะครับไม่ต้องการสนับสนุนจากนอกพื้นที่ ด้วยเหตุผลเป็นพื้นที่ของหน่วยงานราชการนะครับ อันนี้คือยังไง คือที่ไม่ยอมนี่นะครับคือเป็นการ เพื่อที่จะแบบปิดข่าวหรือเปล่าหรือเป็นการแบบว่ากลัวว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยว กลัวจะเป็นเรื่องแดงขึ้นมาหรืออะไรยังไง หรือ กลัวว่าจะมีการตรวจสอบเรื่อง ตึกถล่มเนี่ยนะครับอาคารถล่มเนี่ยกลัวว่าแบบหรือแปลนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีการกินงบกันเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงเป็นการปิดข่าวนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการที่ การคนไม่ให้คนเข้าไปช่วยเนี่ยหรือว่าอาสากู้ภัยเข้าไปช่วยเนี่ยนะครับว่าจะดูกันเองช่วยกันเองเนี่ยอันนี้คือเป็นการมันปกติแล้วมันไม่น่าจะใช่นะครับ มันไม่น่าจะใช่นะครับปกติแล้วมันควรที่จะต้องนะครับให้ทุกหน่วยงานหรือเข้าไปดู ช่วยเหลือกันได้นะครับ แต่ก็บอกว่าถ้าเกิดแบบว่าจะช่วยกันเองเนี่ยนะครับมันอะไรแปลกๆทะแม่งทะแม่งนะครับ นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันดูนะครับ เรียกว่านะครับเป็นสีสันของการเลือกตั้งเลยทีเดียวนะครับหรือว่า ล่าสุดนะครับก็มีสสนะครับเกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับก็เป็น มีแต่หนุ่มสาวนะครับอายุยังน้อยๆอยู่เลยนะครับก็ลงเลือกสสกันแล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น สาวสวยหรือไม่ว่าจะเป็น ผู้ชายนะครับที่รูปร่างหน้าตาดีนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็โหลงไปลงเล่นการเมืองกัน นะครับ ไปเล่นการเมืองเป็นสสกันบ้างละอะไรบ้างละนะครับหรือส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะอาจจะมีจากทางแบบ เขาเรียกว่าอะไรทางพ่อหรือทาง คุณพ่อหรือทางคุณแม่อะไรเงี้ยคือเล่นการเมืองอยู่แล้วคือเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการผลักดันเนี่ยเอาลูกเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นนักการเมืองเป็นสสเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับคือถ้าเห็นแบบว่า คนที่อายุน้อยๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคนไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยครับยากที่จะได้ไปเป็นแบบนั้นนะครับมันไม่ได้เหมือนเป็นการแบบว่าเหมือนอย่าง เอาเราอยากเป็นนักแสดงเราอยากเป็นดาราเราก็ไปแคสติ้งหรือไปอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะได้นะครับมันไม่ใช่นะครับคือมันก็ต้องมีเส้นมีสายหรือการที่ว่าอยู่ดีๆไปเป็นแบบนั้นมันค่อนข้างที่จะยากนะครับก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็เป็นที่ฮือฮากันเลยนะครับก็ว่าก็เรียกว่าเป็นสีสันทางการเมืองแล้วกันนะครับว่าสสเขต2บุรีรัมย์นะครับ ชื่อพลอยณัฐธิดา เล็กอุดากรนะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับสสที่อายุน้อยที่สุดนะครับเพียงแค่25ปีเองนะครับก็ยังอายุน้อยจริงๆนะแล้วก็หน้าตาดีด้วยนะครับก็พูดง่ายๆว่า เป็นดาราได้เลยนะครับหน้าตาอย่างนี้คือสามารถเล่นหนังเป็นดาราได้เลยนะครับ นะครับก็ยุคนี้มันเป็นยุคที่ เขาเรียกว่าโซเชียลมันเข้าถึงนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับมาไวนะครับไม่ได้เป็นเหมือนอย่างยุคก่อนๆนะครับ เดี๋ยวนี้คือเราสามารถดูผ่านกันทางหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยนะครับคือพูดง่ายว่า 5G นะครับ คืออะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับอ่ะนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันนะครับ ครับก็เพจคุณกันจอมพลังช่วยสู้นะครับก็ได้มีการโพสต์นะครับว่า เจอบ้านไอ้ฟ้านหัวหน้าทหารเขมรที่ธรรมดานะครับแล้วนะครับบ้านหลังใหญ่ ปักธงชาติจีนในพื้นที่เขมรเต็มไปหมดนะครับหลังบ้านขุดคูเลตทางทหารเป็นกิโล นะครับมีบังเกอร์ตลอดทางมากกว่าเป็น10 ลูกนะครับในบ้านมีอาคารห้องพัก2ชั้นคาดเป็นที่ซุกอะไรสักอย่างนะครับ นี่ ยิ่งตอกย้ำว่าเขมร ตรง ธรรมดาเนี่ยเป็นลูกน้องของ ไอ้ฟานนะครับคนจีนคนนี้มันถึงขนาดประกาศศักดาปักธงชาติจีนนะครับทั่วบ้านนอกพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษคูเลตด้านหลังนะครับคาดว่าเตรียมให้ทหารเขมรเนี่ยที่เป็นลูกน้องเนี่ยใช้ในยามเกิดเหตุนะครับฝากทุกคนนะครับส่งข้อมูลนี้ให้สถานทูตจีนทีว่าจีนเกี่ยวข้องและสนับสนุนการ ทำคูเลตและบังเกอร์ให้กับทหารเขมรหรือไม่นะครับนี่นะครับแล้วก็มีเป็นภาพนะครับ มันอ่านว่าอะไรไอ้ฟานหรือไอ้ฟ้านบ้านไอ้ฟ้านไม้เอก ฟ้านเนี่ยนะโอ้โหแล้วมันขุดคูเลตยาวเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าโอ้โห คือ มันจะจบยังไงเนี่ยผมก็ยังมองไม่ออกนะครับ อ่ะเราก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่ามันยังไงกันแน่นะครับมันมีจีนเทาจีนดำเข้ามานะครับอ่ะแล้วมันอยู่ในฝั่งของเขมรนะครับอ่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยดูนะครับ เอานะครับคุณผู้ชมภายหลังจากการเลือกตั้ง 2569 นะครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับชายแดนในพื้นที่อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยนายสุวัฒน์นะครับ อายุ 52 ปีชาวอำเภอบ้านกวดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าปัญหาข้อพิพาทชายแดนเนี่ยการปะทะรอบ3เนี่ยเกิดขึ้นแน่ดังนั้นอยากให้นายกนะครับคนใหม่แก้ปัญหาชายแดนให้จบนะครับอย่าให้ชาวบ้านต้องอพยพแล้วอพยพอีกนะครับเช่นเดียวกับนายนิจรินนะครับอายุ 48 ปีเจ้าของร้านซ่อมรถยนต์ในอำเภอบ้านกวดนะครับที่เห็นว่ารัฐบาลใหม่ควรแก้ปัญหาชายแดนให้จบก่อนเพราะถ้าชายแดนไม่จบเศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นที่สำคัญต้องสร้างรั้วชายแดนตามที่ได้หาเสียงไว้นะครับขณะที่นายประยูรอายุ 78 ปีชาวบ้านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับพูดไม่ต่างกันคือขอให้รัฐบาลใหม่นะครับจัดการชายแดนให้มันจบอย่ายืดเยื้อนะครับเพราะชาวบ้านเดือดร้อนอพยพ แต่ละทีหมดเงินเป็นหมื่นนะครับที่สำคัญต้องสร้างรั้วกั้นพรมแดน ด่านก็ไม่ต้องเปิดนะครับปิดตายไปเลยนายประยูรกล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากปิดด่านชายแดนผลผลิตทางการเกษตรของไทยเนี่ยก็ราคาดีขึ้นทั้งมันสำปะหลังอ้อยข้าวดังนั้นอยากให้ปิด ด่านไปเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์จะสงบจริงๆถ้าไม่สงบอย่าเปิดด่าน นะครับอย่าเปิดด่านเด็ดขาดเพราะกัมพูชาไว้ใจไม่ได้นะครับ ผมว่านะ บางครั้งนะครับการแก้ปัญหา ชายแดนเนี่ยนะครับที่จะให้พืชผลผลิตหรือพืชผลทางการเกษตรเนี่ยของเกษตรกรเนี่ยมันราคาดีขึ้นหรือมันเติบโตราคาที่ดีขึ้นหรือว่าคนที่ทำการเกษตรเนี่ยนะครับแบบอยู่ได้สบายๆนะครับ ผมว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราปิดด่านนะครับแล้วเราเอามาใช้จ่ายซื้อขายกันในประเทศไทยเนี่ยผมว่าราคามันจะดีนะครับราคามันจะกระโดดขึ้นมานะครับ ราคามันจะ สมเหตุสมผลนะครับ แต่ถ้าเปิดด่านชายแดนเนี่ยกัมพูชาเนี่ยหนึ่งเลยกัมพูชามันจะต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังอ้อยเอ้ยอะไรเนี่ยคือเอามาขายทางบ้านเราเนี่ย ในทางกลับกันบ้านเราก็มีของพวกนี้อยู่แล้วมันก็เลยก็เข้ามาเยอะพอเข้ามาเยอะมันทำให้มีการเหมือนแบบว่ากดราคากับทางบ้านเราเนี่ยเอ้ย ทางนู้นถูกกว่า ทางนี้ก็เลยต้องถูกตามอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าตกต่ำนะครับ บ้านเขาผลิตมาเยอะเขาก็ส่ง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 เขาก็คือเหมือนแบบว่าถูกบ้างแพงบ้างอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคือพอมันเยอะเยอะล้นล้นประเทศอ่ะ คือเราก็เลยเหมือนแบบว่าเอ้ยก็มากดราคาว่าเอ้ยผมมีเยอะแล้วคือถ้าจะขายก็ต่ำลงอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบนั้นไปไงคือก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นน่ะ ทางที่ดีเนี่ยถ้าปิดและงดรับของจากต่างประเทศน่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเนี่ยนะหลักๆเลยงดจากของกัมพูชาเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยดีขึ้นผมเชื่อนะว่ามันน่าจะต้องดีขึ้นเพราะว่า หนึ่งคือ เขาก็จะหันมาหา ซื้อในประเทศเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรือข้าวเครื่องอะไรเงี้ยหรือ เขาเรียกว่าอะไร อ้อย มะนาวมันอะไรต่างๆเนี่ยคือก็จะมาหาในบ้านเราว่าแถวไหนมีให้ราคาดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะถ้าคือเราถ้าแก้ปัญหาให้ถูกจุดเนี่ยลองปิดก่อนนะครับแล้วเวลาจะรับอ่ะคือควรที่จะมี limit ในการรับจากต่างประเทศหมายถึงว่าถ้าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีการเปิดด่านขึ้นมาเนี่ย คนที่จะต้องตรวจสอบดูแลควรที่จะต้องมี limit สมมุติว่า รับเอาแค่เท่าไหร่ใช่ไหมไม่เยอะประมาณนี้เพราะว่าในประเทศก็มีอยู่แล้ว เนี่ยมันจะทำให้ เศรษฐกิจในภาคเกษตรเนี่ยมันจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้ให้เห็นชัดเลยนะจากการที่ว่าพอปิดด่านปุ๊บ การขนส่งเนี่ยมันไม่มีจากฝั่งนู้นเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยลืมตาอ้าปากได้อันนี้มันน่าจะเกี่ยวกันชัดเจนเลยนะครับ อย่าบอกว่าไม่เกี่ยวเกี่ยวกันชัดเจนเลยอันนี้นะครับถ้าใครที่เป็นนายกหรือใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ต้องลองไปดูนะครับคือมันต้องแยกกันเด็ก ของเรามีใช่ไหม เราจะส่งไปต่างประเทศ มันจะต้องเป็นไปในต่างประเทศประเทศที่มันค่าเงินเยอะกว่าประเทศกัมพูชาเราถึงจะได้รายได้ที่สมน้ำสมเนื้อใช่ไหมแต่ถ้า เรายังไปเอาประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าเราที่มีค่าเงินที่ถูกกว่าเราเอาของเขาเข้ามาบ้านเรากลายเป็นของเนี่ยขายบ้านเราขายไม่ได้เพราะว่ามันมีทางนู้นเข้ามาด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันทำให้เศรษฐกิจตกต่ำลง ไอเราเฉพาะขายกัน ในประเทศเราเนี่ย ก็ขายไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีทางนู้นเข้ามา แต่ถ้าทางนู้นไม่มาปุ๊บในประเทศเราก็จะขายกันได้เหมือนเป็นการแบบเอื้อประโยชน์เอ้ย กูซื้อมึงมึงซื้อกูอะไรเงี้ยในประเทศได้และแถมยังสามารถส่งออกไปต่างประเทศที่ เป็นมูลค่าเหมือนสมมุติจะส่งออกไป ประเทศที่ ร่ำรวยกว่าหรือจะอเมริกาหรือจะเป็น ไม่ต้องอเมริกาก็ได้หมายถึงประเทศไหนก็ได้ที่ค่าเงินมันแพงกว่าเราอาจจะไปส่งไปญี่ปุ่นส่งไปจีนส่งไป อินเดียหรือไปอะไรก็ได้ที่มันค่าที่มันแพงกว่าของเราอ่ะเนี่ยผมว่าอันนี้มันคือการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแต่พอเราไปเอา ของที่ถูกกว่า แล้วแม่งติดอยู่ใกล้บ้านเราด้วยเนี่ยลักลอบเข้ามาง่ายแล้วขนกันมาเยอะเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจบ้านเราอ่ะมันซบเซาลงอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ผมวิเคราะห์ผมเองนะ ถ้าใครคิดเหมือนผมเนี่ยก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับอ่ะนะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับ
ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับ